คลิปนะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ เราจะมารีวิวชุดคุณหนู หนูน้อยร้อยชุดกันค่ะ อ่ะ อ่ะพี่ว่าไม่ถ่ายใช่ไหมขยับไป ถ้างั้น ถ่ายด้วย ถ่ายด้วยกันมา ไหน อ่ะหนูให้หนู หนูกิ้งมา ให้หนูกิ้งมา บอกน้องกิ้งมาป่ะ
มาเดี๋ยว กินมา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาเนี่ย
อืม คุณหนู คุณหนูน้อย หนูน้อยร้อยชุด วันนี้สีชมพู
วันหน้าเป็นวันหน้าเป็นชุดชุดสุโขทัย
<laughs>
แม่วันหน้าเอาชุดนั้นนะชุดไทยๆอ่ะ
ชุดเออชุดไทย
ใช่วันหน้าชุดไทยนะแม่
เออ เดี๋ยวจะลงน้องนาเดีย
ชุดไทย
เออ ในหลายชุดเลยอ่ะ
หนูน้อยพันชุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยคิงเองเฮ้ยตบมือ คิงเองมหัศจรรย์มาก อืมวันนี้มหัศจรรย์มากเลยครับกิ้งเอง กิ้งกิ้งเองจะลุกเลยนะตอนเนี้ยตอนนี้จะลุกเร็ว
เอามาผ้าเหรอ
อุ้ยตะแคงข้างก็ได้ด้วยโอ้
โอ้โห
เก่งมาก
โอ้โห
กิ้งไปหาพ่อ
ถีบ
<laughs> ทีบ ยันพ่อทำไมอ่ะนะเดีย ยันพ่อเลย <laughs> เราไปเขียนพ่อเลยนะเดีย
หนูน้อย ไอ้จะเจ๋ย อาคนเจ๋ยอย่า อาคนเจ๋ยจ้าจ้า
หนูคนช่วย
เป็น
ช่วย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 เนาะช่วยเนาะ
จ้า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 
คุณหนูคนสวยคุณหนูคนสวย
พี่ว่าถือดีๆอย่าให้มันเนี่ย
ทำไมทำไมฟิล์มมันหลุดอ่ะ
อืมไม่เป็นไร ถือดีๆมันจะสั่นคนดูไม่รู้เรื่อง อ่ะ เอาดิเอ้ย
เดี๋ยว
ถือมันจะสั่นนะถือเองมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ เดี๋ยวเอ้ย
เดี๋ยวเออ
อืม นักเรียนโทรมา เดี๋ยวเอ้ย
เดี๋ยวเออ
ได้กี่ ได้กี่นาทีแล้ว มาอ่ะ ให้มันได้สามนาทีแล้ว เดีย
เอาเดี๋ยวอย่าไปอมแขนพ่อมันเรียวมาพี่ละ มาเดี๋ยว เร็ว มาเร็ว เอาเอาเอา เอา
อืม
เอา ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
ฮ่า ฮ่า
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกด พี่ใจมาบ้าง
อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่นวัดด้วยนะคะให้ช่องแม่นวัดด้วยนะแม่นวัดแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บายครับ